อาสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเจ้าเจ้าครับผม วันนี้เราจะมาดูรีสอร์ทหรือว่า ตุ้บโต้ง เรียกง่ายๆคือว่ารีสอร์ทตุ้บโต้งครับผม เราใช้งบไปประมาณสามล้านครับผม ร้านแรกร้านเจมุน เขาใจน้ำแข็งไปหนึ่งมือ ร้านสองคือร้านประวัติเราหมดบุหรี่ไปสองซอง ร้านที่สามคือร้านจานผลเราหมดเขียนดื่มไปมันสามขวด หมดไปสามล้านครับงบนี้ เราจะมี ทุกสิ่งทุกอย่าง คือครบครันครับ เราจะมีตีนอน ตีนอนเราจะนุ่มนุ่ม เอาหัวหนุนปุ๊บรับได้ทันที แล้วมีหมอนข้างแล้วมีผ้าห่ม และมี ด้านในอากาศเย็นเย็นครับผมเอาครับเรามาดูตีนอนครับผมทุกสิ่งอย่างเรามีหมดครับทั้งแอร์เอ้ยทั้ง แอร์แอร์มีครับแอร์มีมีทั้งอากาศธรรมชาติทั้งหลายแหล่ครับหมอนก็นุ่มนุ่ม ตีนอนกัด นุ่มนุ่มครับแบบสบายสบาย นี่คือตีนอนครับ มันเป็นตีนอนที่ค่อนข้างจะนุ่มมากครับ นุ่มมากเลยจังเลยครับ เอาครับเราเปิดดูมุ้งครับ เปิดดูปุ๊บนี่เขาจะวนที่ระหว่าง ที่อู้มาทั้งหมดนี่มีสักอย่างครับผม เรามีเราก็มีอาวุธนำนะครับ อาวุธนำของเราคือ เป็นอาวุธที่ล่าแรงมาครับ นี่ครับรับรองอย่าเข้ามาใกล้ครับเพราะเรามีอาวุธที่หนักแน่นและแข็งแกร่งครับคือ ลูกหินของมันครับ ครับเรามาดูกันเลยครับ แล้วเราก็มีสายลับนะครับคอยสอดส่องดูแลทุกวันครับ สุดเขียวแล้วก็มี สุดแดงแล้วก็มี สุดดำแล้วก็มีครับ สุดขาวเขาก็มี สุดดำก็คือ แมงวี สุดเขียวก็คือ แมลงวันหัวเขียว แล้วก็ แล้วก็สุดแดงก็คือมดแดง เรามีทุกสิ่งทุกอย่างครับสอดส่องแลทั้งคืนครับ แล้วมีเราก็มี มี มีน้ำส่วนตัวครับ นี่คือน้ำส่วนตัวครับใช้ได้ตลอดเวลาครับมีมีทั้งน้ำครับเราจะใช้ได้ตลอดเวลาแล้วครับน้ำตัวนี้ครับ อยากง่ายอย่างก็ทำเต็มที่ครับ แล้วก็มีไฟครับ มีไฟให้นะไฟแล้วก็มีครับ เป็นโซลาร์เซลล์อย่างดีครับ แล้วใจอัตโนมัติครับ แบบ มือเปิดปิดครับ แล้วก็มีตีนอนครับ มีตีนอนเท่านะ ตีนอนครับ แล้วเราก็มี ห้องน้ำครับ นี่ครับ นี่คือห้องน้ำครับ แล้วเราแล้วแต่เราจะเรียกใช่ครับ ถ้าไข่ อันใหญ่ๆบึงใหญ่ๆก็จอบครับถ้าไข่บึงน้อยๆก็ เสียมครับ และมีบริการ คือครบ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ แล้วแต่เขาจะเรียกครับนะสถานที่นะ เชิญครับนี่ห้องห้องน้ำก่อนแล้วครับ นี่คือสายน้ำครับ นี่คือ สายน้ำที่ เขาต้องใจบางสิ่งบางอย่างไปเอามาครับ เอาไปเอาตัวแล้วแต่ครับเอาไม่ หยอกเหี่ยคนเดียวก็แล้วแต่ครับ นี่คือตูบโต้งหรือรีสอร์ทโต้งครับ ตูบโต้งหรือรีสอร์ทโต้งตัวนี้ เรา คือนอนฟรีครับ คือนอนฟรีแต่เก็บที่หลังครับ คืนละสามพันครับ โอเคครับเจ้านี่ครับ สามพันปอต้องดูแลงัวทุกวันฮือนะครับ โอเคครับเจ้านี่ก็แค่นี้ครับผมจะได้จะได้ก็ แค่นี้และแค่นี้ครับผมเอามาดูวิวธรรมชาติเล็กๆน้อยๆ มืดมะ ไปแล้วครับผม